ค่ะ อุบัติเหตุบนถนนนะคะ จากรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานยนต์มีเยอะมากค่ะ วันนี้พี่เจียจะพาไปที่จังหวัดตากนะคะจังหวัดตากค่ะขออภัย
ครับ
ไปชมโครงการรณรงค์สร้างวินัยจราจรป้องกันอุบัติเหตุนะคะ จากรถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะ ให้แก่อสม หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในจังหวัดตากนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน หรือว่ากปถ.นั่นเองค่ะ ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
โครงการอสมตากรณรงค์สร้างวินัยจราจรป้องกันอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ทางถนนจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
ส่วนหนึ่งของกองทุนความปลอดภัยทางถนนนะครับหรือที่เราเรียกว่ากองทุนเลขสวยนะครับซึ่งจังหวัดตากก็ได้รับจัดสรรจากกองทุนเลขสวยมานะครับก็คือในส่วนโดยขนส่งจังหวัดตากนะครับก็ วันนี้เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรานำกลุ่มอสมมาขับเคลื่อนให้ความรู้ในการลดอุบัติเหตุทางถนนโดยเฉพาะในกลุ่มประเภทรถจักรยานยนต์นะครับในอยากนำเรียนว่าในส่วนของจังหวัดตากเราได้รับงบประมาณจากกองทุนลดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยประมาณ 3.5 ล้านบาทนะครับหรือ 3,500,000 บาทโดยการขับเคลื่อนต่างๆเรามีหลากหลายมิติครับไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนในกลุ่มนักเรียนในกลุ่มประชาชนทั่วไปแล้วก็ในรวมถึงขับเคลื่อนโดยอสมต่างๆนะครับที่จะมุ่งหมายลดอุบัติเหตุทางถนนให้ได้โดยใช้กองทุนให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของนักเรียนที่ผ่านมาดำเนินการโดยสถานศึกษาดำเนินการโดยที่ว่าการอำเภอบ้างดำเนินการโดยสถานีตำรวจภูธรประจำพื้นที่ต่างๆนะครับก็จะร่วมกันรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะพุ่งเป้าไปที่กลุ่มรถจักรยานยนต์ครับ
ที่ผ่านมานะครับขนส่งตากของเราเนี่ยเราประสบความสำเร็จในการป้องกันอุบัติเหตุในกลุ่มรถใหญ่นะครับกลุ่มรถบรรทุกกลุ่มรถโดยสารเนี่ยซึ่งอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอุบัติเหตุรถกลุ่มนี้ เป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าเราก็ทำหน้าที่ของเรามาตลอดนะครับใช้กระบวนงานทุกอย่างที่เรามีอยู่ใช้วิธีการทุกอย่างที่เราคลี่แผนออกมาเนาะเราก็สามารถลดอุบัติเหตุทางถนนให้กับรถใหญ่เหล่านั้นได้นะครับปัจจุบันเหลือน้อยมากแล้วนะครับจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินข่าวว่าจังหวัดตากเราในอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะมากมายแต่ตอนนี้เราแทบจะไม่เกิดแล้วนะครับเราถือว่าเราประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม นอกจากนั้นนะครับในกลุ่มอื่นๆเนี่ยเราได้ไปแล้วนะครับเราทำงานกันมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งตอนนี้แนวโน้มของอุบัติเหตุจราจรในกลุ่มรถเล็กของเราลดลงแล้วนะครับ ไม่ใช่ขนส่งหน่วยเดียวนะครับยังมีหน่วยงานอื่นเช่นตำรวจก็ดีอำเภอก็ดีจังหวัดก็ดีปกครองก็ดีเนี่ยเราร่วมมือกันนะครับรวมทั้งภาคีเครือข่ายของเราอีกหลายๆหน่วยเราร่วมไม้ร่วมมือกันเราทำกันบ้านด้วยกันหารือด้วยกันแล้วลงงานด้วยกัน
ในการฝึกอบรมครั้งนี้ได้ทางขนส่งจังหวัดนะครับได้เชิญวิทยากรและก็ได้เชิญคนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทีมอสมของอำเภอเมืองเนี่ยให้มีการรับรู้ว่า ถ้าจะป้องกันเหตุจริงๆต้องขอความร่วมมือกับทุกภาคส่วน โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลแล้วก็คืนข้อมูลแจ้งกับประชาชนดูว่าเราจะทำอันนี้จะให้สำเร็จยังไงแล้วก็เสนอปัญหาอุปสรรคให้กับทางอำเภอให้กับทางจังหวัดที่จะต้องหาทาง แก้ไขปัญหาอุปสรรค
จะนำความรู้ที่รับวันนี้ ไปพัฒนาในหมู่บ้านของเรา แล้วก็ไปอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการสวมหมวกนิรภัยในชุมชนของดิฉันเองค่ะ
ก็จะนำความรู้ในครั้งนี้นะคะ ไปพัฒนาไปให้ความรู้กับคนในตำบลของเราเพื่อให้สวมหมวกกันน็อก100%เลยนะคะ
คณกิจมัชฌิมา The People Show รายงานจากสำนักงานขนส่งจังหวัดตากครับ